สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในโรงหนังแห่งเดิมนะครับผมซึ่งที่นี่แน่นอนว่ามีเรื่องผีให้เรารับชมมากมายนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยครับผมพามาดูเรื่อง The Passenger นะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมจะพามาดูเรื่องแรกของที่นี่เลยนั่นก็คือ Golden Arm วู้
Smoke, smoke, smoke weed. Damn, son, where'd you find this?
มาดูกันว่าเรื่องนี้จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับผม ไปกัน ไปกัน ไปแล้ว The Golden Arm มือสีทอง มือที่แขน แขนสีทองสิ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอลิซาเบธ เธอเกิดขึ้นมาด้วยแขนซ้ายแค่ครึ่งเดียวนะครับ เป็นไงแขนซ้ายครึ่งเดียวฮะคือไม่ใช่มือด้วนแต่ว่ามีแขนซ้ายครึ่งเดียวเนี่ยนะ เธอเป็นเด็กที่น่ารักมากและทุกคนก็รักเธอเดี๋ยวไม่ได้จะอะไรนะครับ แต่ว่า ทำไมหัวโล้น ทำไมหนูหัวโล้นล่ะหนูนี่โตแล้ว เธอโตขึ้นมาและเธอฉลาดมากและก็สวยมาก จริงครับ เมื่อกี้ยังหัวโล้นอยู่เลย <laughs> หัวโล้นอยู่เลย แต่ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนในเมืองเลยที่จะสนใจเธอ และก็ไม่มีใครขอเธอแต่งงานเลยด้วย น่าสงสารจังเลยนะ แต่งงานกับเราไหมล่ะสนใจมีแฟนเป็นกล้วยไหมครับ
君の虜になってしまえばきっと。
อลิซาเบธใจสลายมาก เธอคิดว่าเธอคงไม่ได้เจอความรักแล้ว แต่มีอยู่วันหนึ่ง เขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งรูปหล่อ พ่อรวยชื่อว่าโคลิน และพวกเขาก็ตกหลุมรักกันอย่างจัง นี่ไงคนดีรวยด้วย เอาเลย อลิซาเบธ <laughs> เอาเลย ไม่นาน คอลินก็ขออลิซาเบธแต่งงาน และเธอก็ตอบว่า แน่นอน ในที่สุดก็ได้สมหวังในความรักแล้ว อันนี้เรื่องผีใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องความรัก แทนที่ว่าอลิซาเบธจะได้รับแหวนสีทอง เขาให้แขนสีทองของเธอแทนแล้วกัน ก็คือแทนที่ปกติคนเราแต่งงานกันได้แหวนนะครับ แต่ว่าคอลินให้แขนสีทองให้กับอลิซาเบธ แขนสีทองนี้เข้ากันกับแขนที่หายไปของอลิซาเบธเลย มันสวยงามมาก โอ้สุดยอดมากเลย แต่นายเอาผมไปแลกกับแขนมาใช่ไหม <laughs> นายเอาผมไปแลกกับแขนมาเหรอ ผมไม่หายไปไหนอ่ะอลิซาเบธและคอลินอยู่กันอย่างมีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นนะ แต่นานเข้าอลิซาเบธก็มีอาการป่วย ป่วยแล้ว ป่วยเพราะมือหรือเปล่า เพราะแขนที่ได้มา คอลินนายไปตัดผมหลายครั้งเลยนะ <laughs> ใครตัดผมไม่นายวะเนี่ย อลิซาเบธเปลี่ยนไปอย่างมากเธอกลายเป็นผู้หญิงที่โหดร้าย
Nope.
แล้วก็ตะโกนตะคอกใส่คอลินทุกเวลานั่นไง เริ่มแล้วมันเป็นที่แขนที่ให้มาหรือเปล่า คอลินรู้ว่าเธอชอบแขนนั้นมาก มากกว่าที่เธอชอบเขาซะอีกเธอบอกให้เขาสัญญาว่าถ้าเธอตายไปเขาจะต้องฝังเธอไปพร้อมกับแขนสีทองนี้ด้วย และแน่นอนว่าคอลินก็ตอบว่าตกลงนะครับทำไมเธอเป็นเรื่องอย่างนี้ล่ะฮะ เขาอุตส่าห์มีน้ำใจ อุตส่าห์เอาแขนมาให้ก็ยังจะโหดร้ายใส่เขาอีก หรือแขนมันมีผีวะ เมื่ออลิซาเบธตายไปใจของคอลินก็สลายเขาก็เลยฝังเธอไว้กับแขนสีทองนั่นแหละอย่างที่เธอได้สัญญาไว้คอลินเสียใจด้วยนะแต่ว่าทำไมเธอต้องโหดร้ายด้วยแต่ว่าความโชคร้ายของคอลินก็ยังไม่จบ โรงงานของเขาถูกเผา และนั่นแหละตอนนี้เขาก็เริ่มจนซะแล้วอ้าวธนาคารเข้ามาและบอกเขาทุกอย่างว่า บ้านของเขาและที่ของเขากำลังจะถูกยึด คอลินทำอะไรสักอย่างแล้วแต่ว่าทำอะไรล่ะอ๋อ ไหนตอนแรกบอกว่ารวยแต่ว่าโรงงานกับพื้นที่นี่ถูกเผาไปหมดแล้วก็น่าจะเสียหายหนัก อ้าว เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะขอยืมแขนสีทองของอลิซาเบธเขาขุดมันขึ้นมาแล้วก็หยิบมันขึ้นมาอ้าวคอลิน ระวังอลิซาเบธมันมาเอาชีวิตนะ มันรักแขนมันมากกว่าเองอีกนะเนี่ย บอกเลย คอลินขายแขนนั้นแล้วก็เอาเงินไปจ่ายธนาคารนักทำทองนั้นก็ได้ละลายแขนนั้นแล้วก็ทำเป็นอะไรหลายๆอย่างจากทองที่เขาได้มานะ ก็คือว่าเขาเอาทองเนี่ยไปละลายนะครับผมแล้วก็เอาไปทำเป็น ผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นแก้วอย่างนี้เอาแล้วไง เอาแล้วไงผมรู้แล้วว่าผีมันจะมาตอนไหน <laughs> คืนนั้นคอลินนอนไม่หลับเลยเขาคิดว่าเขาได้ยินเสียงอลิซาเบธมาจากเสียงตามลมมันมาแล้วคอลิน นายไม่รอดแน่คอลินเธอเหมือนจะพูดว่าแขนสีทองของฉันไปไหน เสียงนั้นมันใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นมากๆมาแล้ว มันมาแล้ว ตอนที่เสียงอยู่แค่หน้าประตูนี่เองคอลิน แขนสีทองฉันหายไปไหน เสียงนั้นโกรธมาก โกรธสิ บอกแล้วมันรักแขนมันมากกว่าเองอีกนะคอลิน ประตูเปิดออกมาอลิซาเบธผีอลิซาเบธเข้ามาแล้วเธอซีดมากและเธอก็ตัวสีแดงและตาของเธอก็เรืองแสงด้วย อย่ามาหลอกเรานะเราไม่เกี่ยวนะเราแค่มาอ่านนะแขนสีทองของฉันอยู่ไหน เธอตะโกนออกมา คอลินแค่บอกว่าผมก็แค่ขอยืมเองผมเจ๊งแล้วเงินผมไม่มีแล้วเข้าใจไหม แต่เขาสัญญาแล้วเขาต้องทำอันใหม่ให้เธอฉันไม่ได้อยากได้อันใหม่อันนั้นมันของฉันมันแทนกันได้ รอก่อนไม่ได้หรออย่าเป็นคนโหดร้ายสิผีไม่ใช่คน ตอนนี้เขาได้อธิบายว่าแขนอันเก่ามันถูกละลายไปแล้วเอากลับมาไม่ได้แล้วเข้าใจไหม เข้าใจไหมล่ะฮะ เป็นผีก็หัดเข้าใจเลยบ้างนะอลิซาเบธโกรธมากแล้วก็บินใส่คอลิน เธอได้ดึงเขาออกมาแล้วก็พาเขาลงหลุมไปด้วยโอ้โห มันเป็นผีอย่างนี้ แล้วไม่มีใครได้ยินเรื่องราวจากคอลินอีกเลย น่าสงสารเอ็งผิดอะไรเนี่ยแม่งผีแม่งไม่มีไอ้นี่เลย เขาบอกว่าอลิซาเบธยังคงอยู่รอบๆนี้เพื่อกำลังตามหาแขนสีทองของเธอเอง และเราก็รู้ว่าทองเนี่ยถูกพบในอุปกรณ์หลายๆอย่างอย่างเช่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ต จริงครับผม ในคอมพิวเตอร์ในอะไรนี้มันจะมีเศษทองเป็นส่วนประกอบนิดนึงนะ ใครจะรู้ ตอนนี้แขนสีทองของอลิซาเบธนั้นอาจจะอยู่โทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณก็ได้ คุณจะไม่มีทางรู้แต่คุณอาจจะ รู้ก็ได้เร็วๆนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป ไม่เลยไม่มีเว้ยมีแต่กล้วยไม่มีทองเข้าใจไหมมีแต่กล้วย มันจะมีผีหลอกเราทุกเรื่องเลยใช่ไหมตอนจบเนี่ยฮะ บอกผมสิ บอกผม ไปแล้ว เจอผีทุกเรื่องเลย ก็ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจผมมากเลยนะครับผมก็ไว้คลิปหน้านะครับมาดูกันว่าผมจะพาทุกท่านไปฟังไปรับชมเรื่องไหนกันอีกนะครับผม ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย